สวัสดีนะครับ คุณผู้ชมนะครับ Khon Surin TV นะครับวันนี้
อาจารย์ ไก่มา
มา หาอาจารย์เทนนะครับ จะ ขอโชคกับแม่ตะเคียนตกมันนะครับ เดี๋ยวจะได้เลขอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยเด้อ อ่า ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับคุณซี
ของสุดท้ายครับ แกบอกว่าให้เข้ามาเข้ามามาขอเพราะว่าแกเลขของอาจารย์เทนนี่เข้าบ่อยมาก
เข้าบ่อย
เข้าบ่อยต้องมาตามให้
บ่อยจนนับไม่ถ้วนนะครับสำหรับตัวเลข เพื่อนบ้านด้วยนะครับ แล้วก็ วันนี้จะมาขอเลขงวดประจำวันที่หนึ่ง <coughs> เดือนเมษายนนี้นะครับ เดี๋ยวเราตามอาจารย์เทนกัน
เดี๋ยวเราจะให้แอดแอดผู้หญิงเป็นคนภาคเนาะ
ครับ
แอด
แอดผู้หญิงอ๋อมีแอดผู้หญิงด้วย
เองลงเพจเอง
เดี๋ยวอาจารย์โชคจะเป็นคนสื่อบ่
อาจารย์โชคหลังจากที่ไปเรียน เอา
อ่า
ตำรามาจากกัมพูชา
อืม
นี่ก็เป็นลงที่แรกครับแห่งแรก
อ๋อจะมาลงที่แรก
ครับที่แรกครับ
เนี่ย
เป็นไงอาจารย์เทน
ลงมาแล้ว
หลัง
ขนลุกเลยเหรอ
หลังจากเรียนวิชามาจาก
อาจารย์เทนขนลุกเลย
ประเทศเขมรครับ
ลุกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ขนลุกแต่เมื่อวานแล้ว
ลองดู
ฮะได้โชคแล้ว
สำหรับใครที่ติดตามอาจารย์โชคเราจะ สรุปให้ตอน ก่อนหวยออก
ครับ อื
หนึ่งวัน
ม
ไปเช็คหน่อย
ทำแบบนี้ไป ไอ้ที่ลงก่อนก็ติดตามไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
อาจารย์โชคไปเรียนวิชาเพิ่มเติมมาจาก กัมพูชาเดี๋ยวเสร็จนี้จะ ออกไปกัมพูชาอีกครับไปหาพระอาจารย์ของอาจารย์โชคครับ
อาจารย์โชคเขมรสุรินทร์ สาธุสาธุ
บอกบอกในกลุ่มมาดูไลฟ์สด
กลุ่มของใครที่ติดตามกลุ่มอาจารย์เทน อาจารย์แทนเหรอ ชื่อกลุ่มอะไร
ไก่แจ้กับอาจารย์แทนพารวย
ไก่แจ้กับอาจารย์แทนพารวยครับเข้ามาติดตามชมรับชมได้นะครับไปบอกในกลุ่มด้วยที่
นี่ไงไก่เลย
ทำไมมันขึ้นอย่างเงี้ย
ไปเลยไปเลยเออ
อ่ะอาจารย์โชค
ภาพเลยเดี๋ยวให้ให้อาจารย์ไก่เป็นคนภาคเนาะ
เออ
เอ้าทำไม
เสียงเพราะหน่อย ไปเลยไปเลย นี่ไลฟ์สดแล้วนี่
โอ้กินคักเลย
เออ
กินคัก
โอ้ทำไมแรงแท้หิวหรือหิวแรง
เป็นฟองเลย
เออ
โอ้
ตั้งตั้ง
หิวแรง รอบโอ้ คนเป็นศาสนา
โอ้อาจารย์โชค
เห็นไหม
อาสาธุ
เลย
ดูกันเถอะอ่ะ
ทำพิธี
สวัสดีค่ะ
จ้า
เออ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้มาไลฟ์สดหวยลาวเอ้ยหวย <laughs> หวยรัฐบาลงวด
ไทย
ลาวด้วยลาวด้วย
ที่ หนึ่ง เมษาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ
เมษา
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
อันนี้ สี่โมงยี่สิบ
เพื่อนๆรีบมาดูนะคะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้
กดไลค์กดแชร์
ยูทูบด้วยนะคะ
เให้ทุกคนติดตาม Khon Surin TV ฝากคนสุรินทร์ทีวี
กับ กับเพจของ
อุกำลัง
Khon Surin TV นะคะ แล้วก็ของพี่อุกรันนะคะเพื่อนๆรีบมาดูกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ตอนนี้อาจารย์เริ่มทำพิธีแล้วนะคะ
หลังจากที่ไปเรียนร่ำเรียนวิชามาจากเขมรเพิ่มเติมครับ
อ่ะสวดดังๆอาจารย์โชค
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อืม
สักเคกาเมจรูเปคิลิสิขรตะเตจันตลิเควิมานีทีเปละเตจกามีตะรุวนาคาหะนีเคหะวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชะระทารุสเมยะคณพนาคาติทันตาสนิเกยังมุนิวรวะจนัง
ไฟแช็ก ไฟแช็ก
สาโทเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายมทันตาธัมมัสสวนกาโลอายมทันตาธัมมัสสวนกาโลอายมทันตา โอมกุรุเทวานะมามิหังทัวจริยังประสิทธิเมโอมกุรุเทวานะมามิหังทัวจริยังประสิทธิเมโอมกุรุเทวานะมามิหังทัวจริยังประสิทธิเมลือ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  ข้าพเจ้าขออาราธนาปุรุสีตาไฟปุรุสีนาโลดปุรุสีเพชรรู้กันปุรุสีตาวัวปุรุสีพรหมเมตปุรุสีปรายโกฏปุรุสีทัศนมงคลปุรุสีโคบุตรปุรุสีจีวก
แจ้งในไลน์กลุ่ม อ่าไหน
ปู่เจ้าสมิงไพรปุรุสีเดินดงปุรุสีพระมุนีปุรุสีทั้งร้อยแปดพระองค์ข้าพเจ้าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายข้าพเจ้าขออาราธนาพระเมตธรณีพระแม่คงคาเจ้าที่เจ้าทางข้าพเจ้าได้มาขอเลขแม่ตะเคียน
โดดมาหาหนูแน่นอน
ขอให้เจ้าแม่ตะเคียนจงโปรดเมตตาให้ลูกหลานเด้อลูกหลานไม่ได้มาลบหลู่เด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภพึ่งบุญบารมีขอให้สามตัวตรงๆสองตัวตรงๆเด้อเจ้าแม่เด้อ แม่ตะเคียนเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังถ้าอยู่แล้วมากระซิบข้างหูนะจ๊ะนะจ๊ะ แม่ตะเคียนเจ้าเอ๋ยถ้าอยู่แล้วมากระซิบข้างหูนะจ๊ะนะจ๊ะแม่ตะเคียนเจ้าเอ๋ยมาแล้วหรือยังถ้ามาแล้วมากินของเส้นไหว้เด้อมีน้ำแดง น้ำส้มน้ำเปล่าเด้อของเจ้าแม่เด้อจงโปรดเมตตา ให้ลูกหลานสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆ
โอ้เสียงเพลง
อืม
อ่าพูดไปเรื่อยๆ เอฟ ซี พูดไป อย่าให้ได้เสียงเพลง อืมพูดไป
ยังไงอาจารย์โชค
พูดไปเอออย่างนี้อาจารย์พูดไป
ยังไง
ตอนนี้อาจารย์โชคก็ทำตอนนี้อาจารย์โชคก็ทำสมาธิเพื่อสื่อเอาเลข
ได้ตัวเด็ดๆหรือยัง
รัฐบาลไทยให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ รอติดตามว่า
เก้าสี่เก้า
ฮะ
เลขที่อาจารย์โชค
เก้าสี่เก้า
สื่อได้คือเลข เก้าสี่เก้า ค่ะ
เก้าสี่เก้า
เอฟ ซี จดไว้เลยนะคะ เก้าสี่เก้า งวดที่หนึ่ง
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
สามตัวนะคะ เก้าสี่เก้าล่างหนึ่งศูนย์อาจารย์โชค
เก้าสี่
เด้อเจ้า
สื่อได้นะคะ
เก้ากับหนึ่งศูนย์
แม่เด้ อขอให้ออกเลขเจ้าแม่ให้เด้อเจ้าแม่เด้อครอบครัวเขาจะได้ตั้งศาลให้ใหม่เด้อ
งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าแม่เด้อครอบครัว
ไก่ไปถามอะไรดิถามเลย
ถามก็ถามอีกอะไรก็ถามเลย
เมตตาให้ออกเลขตามนั้นเด้อเจ้าแม่เด้อ
ถามเลยถามถามถาม
ถามเลยเข้าไปถาม
ถามถามไปถามไป
เก้าสี่เก้ากับหนึ่งศูนย์นะครับ
ถามเลย
อาจารย์โชคคะ
พิมพ์พิมพ์พิมพ์
ตอนนี้สื่อได้ เก้าสี่เก้าหนึ่งศูนย์ ของรัฐบาลไทยตรงๆเลยนะคะ
ทั้งไทยทั้งลาว
ทั้งไทยทั้งลาวพัฒนานะคะ
ไทยและลาวด้วยนะครับ
เอฟซีเอาไปเสี่ยงดวงได้นะคะ
เก้าสี่เก้า เอาพิมพ์ให้หน่อยครับเก้าสี่เก้ากับหนึ่งศูนย์
เรียบร้อย
สี่ดูนะคะ เลขที่สื่อได้นะคะ เก้าสี่เก้าหนึ่งศูนย์
ขอให้ออกเลขเจ้าแม่เด้อเจ้าแม่เด้อเจ้าแม่ตะเคียน
เอาเขียนแล้วบ่
ขอให้ออกเด้อครอบครัวเขาจะได้
อ่าครับ
เก้าสี่เก้ากับหนึ่งศูนย์
มีเงินมีทอง เขาจะได้ตั้งศาลพระภูมิ
อืม
เอาเอาให้ชัวร์ๆนะแม่
เอาชัวร์ๆเด้อ <coughs> ตัวนี้ ออกไหมอาจารย์โชคถ้าออกก็ ทุบให้อยู่หน่อย
ไม่
<coughs>
บ้านหลังนี้ตะเคียนข้างหลังครับ
ทุบให้อยู่หน่อยอาจารย์ โอ้
ออกออกออกแตกสามตัวแตกสามตัวสองตัวทั้งไทยทั้งลาว
ครับ
ตอนนี้อาจารย์ได้ทำ
อ่ะ
อ่ะ
พิธีเสร็จแล้วนะคะ
ตัวนี้เนาะอ่ะเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชม
เอฟซี เลขที่ได้ ทั้งรัฐบาลไทยงวดที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แม่ตะเคียนตกมัน
ได้สามตัวเก้าสี่เก้าหนึ่งศูนย์
ครับ
อาจารย์บอกว่าให้ลงทั้งลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยได้เลยค่ะ อาจารย์มั่นใจว่าออกมาแน่นอนค่ะ
ครับ ออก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 อ่ะสาธุอาจารย์
ออกออก
เอฟซีทุกคนสาธุขอให้เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภกันทุกคนนะคะรวยๆค่ะ
สาธุครับ
อืม ดีเนาะ